สวัสดีพี่น้อง บ่สนหัวปอดผู้ใดดอก ผู้ใดสิหลับสินอนก็ซ่างเขา ลืมเฒ่าลืมเฒ่า มาเมื่อกี้นี่กะ มันจอน้อย มันบ่เห็นข่อย ข่อยเหลียวบ่เห็นเจ้าของ เห็นแต่ตาข่อย เห็นแต่ตาข่อย แนวอื่นข่อยบ่เห็นจักอย่าง Hello อาลามา Happy birthday King. Dankjewel voor ik hoef niet te werken. ไม่ได้ทำงานมันก็จะมีความสุขแบบนี้ล่ะค่ะ เราต้องทำเหมือนเขา ต้องเฮ็ดให้คือ ทำให้คือ ทำให้คือ อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ็ดให้คือน่ะนะ เฮ็ดให้มันคือ คือดำแท้ พู้นน่ะ มีเบิดซุอย่าง มันบ่แม่นของข่อยดอก ของพี่ฝรั่งเขา เรามีเบิดซุอย่าง พู้นน่ะ นี่มันค่อยงาม มันค่อยคือ อันนี้ก็เก็บไว้ ผลพลอยได้ พู้นน่ะ เอามาคล้องคอเจ้าของมันค่อยคือ เขาพาเฮ็ดจั่งซี้บ่ จั่งซี้เฮาก็เฮ็ดนำ โอ้ คือหนักคอแท้ หนักคอข้อยแท้ มาคล้องคอนะ ค่อยคือนะ คือหยังล่ะ จั่งซี้บ่ มันค่อยคือบ่ คือไป คือไป คือแล้ว ส่ำนี้ล่ะ มันละรัดคอข้อยแฮงคือหยัง จัดไป ยาวไป คนนอนนอนไป บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดดอกข้อย <laughs> วันหยุด วันหยุดของเรา ผู้ลางคนเห็นข้อยอยากกินข้อย เพราะว่าติ มากินมา ถ้าเจ้ากินกล้ากินข้อย คันแข้ว คันแข้ว เพิ่นว่า เวลาอ่อนแอก็คันแข้ว คันแข้ว เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดดีกว่านะ ไลฟ์สดหาหมู่เดี๋ยวมันค่อยม่วน เอาอันนี้มันก็จอดำ จอดำ มันรัดคอข้อย มันรัดคอข้อย ไป ออนแอร์ ร้องเพลงดีกว่า เต้นแต่ท่าเก่า ไปท่าใหม่บ่ได้เนาะ ไปจั่งใด ไป ไลฟ์สดกันค่ะ หาหมู่หาพวก บ่ได้พ้อหน้าพ้อหนวดโดนแล้ว